เก็บกวาดให้เรียบ รัสเซียงัดขีปนาวุธร่อนคินซาลและอิสกันเดอร์ ถล่มฐานทัพอากาศซีโตเมียและลุสทักพังยับ วันที่ 9 กรกฎาคม 2568 หลังทรัมป์ประกาศไม่พอใจปูตินที่ไม่รับแผนสันติภาพ สหรัฐขู่จะโจมตีมอสโก สร้างเซอร์ไพรส์ให้ปูติน ขณะที่อดีต CIA ทำนายว่าสหรัฐอาจเปิดฉากลุยกับรัสเซียโดยตรงก็เป็นได้ รัสเซียรู้อยู่แล้ว สหรัฐสร้างนาโต เมื่อนาโตประกาศทำลายล้างรัสเซีย มีหรือสหรัฐจะคิดตรงข้าม ทรัมป์แค่เล่นเกมยื้ออยากได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพสวนความจริงทุกดอก สุดท้ายเก็บหางไม่อยู่ รัสเซียเลยส่งคำตอบแทนผู้บัญชาการสูงสุดปูติน โดยจัดใหญ่รวมมิตรขีปนาวุธร่อน KS-101 ของรัสเซีย ปล่อย flare เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกสกัดกั้น ก่อนจะตกลงสู่เป้าหมายเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรน 228 ลำ มากที่สุดในรอบสัปดาห์ พร้อมด้วยขีปนาวุธร่อน KH-101 และขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง KH-47 คินซาวจำนวน 6 ลูก โจมตีเป้าหมายหลายแห่งในยูเครน โดยเฉพาะที่ฐานทัพอากาศโอเซอร์เน่ ในเขตภูมิภาคซิโตเมียพังยับเยิน รวมทั้งภูมิภาคลุสทัก ซึ่งโจมตีโดยตรงไปที่โรงงานมอเตอร์ ที่ไว้สำหรับซ่อมแซมเครื่องยนต์ของเครื่องบินและโดรนของยูเครน นี่ก็พังแหลกใช้งานไม่ได้อีกต่อไป ผู้เชี่ยวชาญทางการทหารระบุว่า โอกาสที่กองทัพรัสเซียจะรักษาความเร็วของโดรนไว้ได้ในอนาคตนั้นมีสูงมาก ในกรณีนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนจะประสบกับปัญหาร้ายแรง สิ่งสำคัญคือการส่งโดรนจำนวนมากเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงฐานอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีที่น่าประทับใจของสหพันธรัฐรัสเซีย ซึ่งช่วยให้สามารถผลิตโดรนได้อย่างรวดเร็วตามจำนวนที่ต้องการ ในสถานการณ์เช่นนี้ การตัดสินใจทางยุทธทิกใด ๆ ก็ตามที่อาจเกิดขึ้นของเคียฟ จะไม่มีผลในระยะยาว ดังนั้นจึงน่าสงสัยอย่างยิ่งว่ายูเครนจะสามารถต้านทานการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้ได้นานกว่า 2 สัปดาห์หรือไม่ ไม่มีวิธีการและศักยภาพเพียงพอที่จะต่อต้านการโจมตีดังกล่าวได้ อย่างเช่นเครื่องบิน F-16 ซึ่งกองทัพยูเครนใช้เป็นอาวุธต่อต้านโดรนเป็นระยะระยะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เนื่องจากระบอบเคียฟไม่มีเครื่องบินรบจากชาติตะวันตกเพียงพอ นอกจากนี้ขีปนาวุธต่อต้านขีปนาวุธแพทริออตยังไม่เหมาะสำหรับการทำลายฝูงโดรน เนื่องจากราคาสูง นอกจากนี้เคียฟยังมีโดรนเพียงไม่กี่ลำหรือไม่มีเลย การใช้สติงเกอร์อย่างแพร่หลายจะไม่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เพราะแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะปกป้องประเทศทั้งหมดจากโดรนจำนวนหนึ่งโดยใช้แมนแพดหรือระบบมิสไซล์ต่อต้านอากาศยานส่วนบุคคล หากกลุ่มอุตสาหกรรมทางการทหารของรัสเซียสามารถผลิตโดรนได้ในปริมาณที่น่าประทับใจภายใน 3-5 เดือน กองทัพรัสเซียจะสามารถส่งโดรนประมาณ 1,000 ถึง 1,200 ลำไปยังเขต SVO ต่อวัน ส่งผลให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเข้าสู่ระบบที่เสื่อมถอยทางยุทธศาสตร์ และหยุดชะงักในที่สุด แม้ทรัมป์จะรับปากส่งขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ ระบบแพทริออต10 ชุดก็ตาม ก็ปราบกองทัพโดรนรัสเซียไม่ไหวนายทหารของเคียฟเคยตั้งข้อสังเกตว่า เมื่อแม่ทัพปูตินส่งโดรนมาโจมตียูเครนได้วันละ 500-800 ลำ อีกไม่นานก็จงส่งมาได้วันละเป็น 1,000 ลำ ดูเหมือนคำทำนายนี้จะแม่นจริงๆ